กฎหมายง่ายจัง แค่ฟังก็เข้าใจ โดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนเพราะคนหายรอไม่ได้ อ้าวป้าสม เอ้าทำไมหน้าตาเป็นอย่างนั้นน่ะโดนหวยกินละสิป้า
ก็ใช่แต่มันเรื่องอื่นด้วย
<laughs> ฮะ
ไอ้จุกหลานฉันนี่สิ มันออกจากบ้านไปตั้งแต่เย็นเมื่อวานแล้ว
เอ้า
เข้ามายังไม่เห็นหน้ามันเลย เป็นอะไรไปหรือเปล่าก็ไม่รู้
แล้วป้าสมได้ไปแจ้งตำรวจว่าคนหายหรือยังเนี่ย
ยังไม่ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่ะจะไปแจ้งได้ยังไง
คนหายรอไม่ได้นะคะ สามารถแจ้งตำรวจได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดเพราะจำมาจากละครว่าต้องหายไปครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนถึงจะแจ้งความได้ หรือตำรวจไม่ยอมรับแจ้งความ เพราะคิดว่าคนอาจไม่ได้หายไปจริงๆ แต่ในความจริงแล้วไม่มีกฎหมายกำหนดว่าต้องรอให้ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึงแจ้งความได้ นอกจากนี้ตามระเบียบการตำรวจเกี่ยวกับคดีกำหนดว่าเมื่อมีคนหายให้รีบแจ้งตำรวจลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน บอกว่าคนหายรูปร่างหน้าตาสูงต่ำดำขาวอย่างไร จะได้ช่วยติดตามหาให้เจอโดยเร็วค่ะ
ได้ยินแล้วใช่ไหมป้าไปป้าไปสอนอกับผมเดี๋ยวนี้เลยไป
หากสงสัยเรื่องกฎหมายหรือได้รับความไม่เป็นธรรม ติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ หรือโทรสายด่วนยุติธรรม หนึ่ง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  กดเจ็ดเจ็ดนะ <laughs> จะบอกให้